เกมนี้คือเกมอะไรคะ เกมอะไรลูกที่เรากำลังเล่นค่ะ
เกม โดมิโน
โดมิโนเกี่ยวกับอะไรคะ
สถานที่
สถานที่ แจกไปเลย แจกไม่คล่องนะคะ เพราะไม่ใช่มือเล่น <laughs> มือเล่นอะไรนะคะ เล่นไพ่ใช่ไหม
เข้าตรงนี้
ถ้าเป็น เซียนเล่นเขาก็แจกปั๊บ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 เลยนะคะ
เว้ยแน่สุดท้ายอีกแล้ว
เอา วางให้อย่าให้มันมากินโต๊ะมากลูก พี่ปูวางออกไปด้านนอกได้เลยนะคะ เอาเร็ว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 ลูก เมื่อเรียนไปแล้วนะคะเรียนไปครั้งหนึ่งแล้ว
พูได้9แล้ว
พี่ปูเดี๋ยวหล่นนะลูก
พูได้11แล้วเนี่ย
พี่ปูอย่าเอาไปไว้ตรงร่องโต๊ะลูกหล่นลงไปไม่เห็นนะคะ เกมหายแผ่นหนึ่งก็ไม่ได้นะลูก เอามาไว้ด้านโต๊ะนี้ดีไหม
อันไหนเริ่ม
ไว้โต๊ะนี้ให้หมดเลย
ใครมีอันเริ่ม ใครมีอันเริ่ม
เอาใครมีลูกศรเราเอาลงเลยค่ะ เอาทีนี้ ไม่ให้บอกนะคะ ทุกคนจะต้องแปลคำศัพท์ของตนเองให้ได้นะคะอ่านให้ได้
พูได้ 11อัน
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวก่อนเจน
พี่ปูเตรียมตัว เล่นได้ค่ะ
ผู้อ่านของผู้
ครูต้องอ่านด้วยนะคะ ดูสิคำนั้นมีกับเราไหม
Place แปล สถานที่
อ้าว place มีกับ FM ไหมลูก
มีค่ะ
เอามีแล้วนั่งถามคนอื่นทำไมล่ะคะ
ไม่หนูถามว่าแปล
ไม่ เราก็รับผิดชอบของเรา เอา
Park
ดูซิคำนี้มีกับใคร
สนาม สวนสาธารณะ
อย่าเพิ่งแปลลูกให้เขาคิดเองก่อนนะคะ ให้เขาแก้ปัญหาก่อน
ดาวเอ้ยต่อไปผู้อ่าน Downstairs
Downstairs อยู่กับใครคะ ต้องทดสอบเพื่อนให้เพื่อนจำให้ได้นะคะ
หนูค่ะ
ถ้ามีแปลด้วยค่ะ
ชั้นล่าง bedroom ห้องนอน
โอเคครับ
up ต่อไปพี่อ่าน upstairs
มี S ด้วยนะคะ
upstairs
ถูกไหม
ชั้นบน
ถูกต้องครับ
Cinema
คืออะไรลูก
Cinema
อ้าวมองดูของตนเองใครได้ cinema
ไม่มีไม่มี
พี่ปูได้ไหม ไม่มีก็ต้องอยู่กับพี่อูกับพี่ปู cinema cinema จำได้ไหม
จำได้
จำได้ค่ะ
พี่ปูมั่ง cinema คืออะไรพี่ปูคะ พี่ปูมั่นใจไหมคะ คืออะไรพูดดังๆลูก พี่
มั่นใจเลย
อ้าวหนูได้อะไรคะ พูดหน่อยครับ พี่ปูต้องหัดออกเสียงนะลูก
ตรงนั้น
ถูกต้องค่ะ หนูหัดพูดดังๆนะคะ พี่ปู อยู่ป.1แล้วจะไปนั่งเฉยๆไม่พูดไม่ได้นะลูก เอาต่อไปละครับ ดูนะลูก อ้าว airport ดูสิ airport อยู่กับเราไหม คืออะไร เอาลงแล้วหนูต้องพูด
สนามบิน
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ
Police Station.
Police station หนูออกเสียงถูกนะคะ ให้มั่นใจขึ้นนะคะ ออกเลยลูก ผิดก็ไม่ว่านะคะ หัดออกนะคะ ออกเสียง
สถานีตำรวจ
หันคืนได้ค่ะ โค้งคืนเลย ตีคืน โอเคค่ะ แบบนี้ไม่กินเนื้อที่นะคะ
Sweet shop.
Sweet shop พี่อูอ่านเก่งค่ะ
ร้านของหวาน Food shop.
อ้าว พี่ปู
ร้านอาหาร River.
River.
แม่น้ำแม่น้
เก่งมากค่ะ ไม่ต้องแปลให้กันลูก ให้เขาแปลเอง
ไปพี่อ่านของพี่
อะไรนะ
Health
Health Center คืออะไรคะ คำนี้สมัยคุณยายเล็กๆอ่านแปลว่าศูนย์อนามัยนะคะ สมัยใหม่นี้เด็กก็จะไม่รู้จักศูนย์อนามัยค่ะ เด็กก็จะเรียกว่าสาธารณสุขนะคะ ไหนได้ไหมคุณยายเขียนว่าศูนย์อนามัยอยู่ ก็คืออันเดียวกันกับสาธารณสุข
Zoo zoo.
เอาใครได้ zoo ลูก Zoo zoo นี่ออกจากคอนะคะ เวลาออกเสียง
สัตว์
Zoo คืออะไรคะ อะไรนะ
คลินิก
คลินิก คลินิกเก่งครับ แก้ปัญหาตนเองนะลูก
มองไม่เห็น
หัด
โพสโพส
Hospital.
Hospital อ่านดังกว่านี้ Hospital.
โอเคครับ พี่ภูต้องฝึกเยอะค่ะ ต่อไปด้วยอะไรคะ
โรงพยาบาล
เอาหา hospital คืออะไร พี่ภูภาษาไทยพี่ภูก็อ่านนะคะ โรงพยาบาล
Temple temple.
คืออะไร temple
What the fuck?
พี่ภูอ่านหน่อยครับ อยากได้ยินเสียงพี่ภูค่ะ
มาร์
Mart Market Market นี้ตลาดจะกว้างกว่า mart นะคะ mart ส่วนมากก็จะเป็นร้านที่อยู่เป็นร้านเป็นร้านไปนะคะ หรือใหญ่หน่อยก็เป็นเหมือนซูเปอร์เขาก็เรียกว่า mart นะคะ แต่ไม่ใช่ตลาด ถ้าตลาดนี่จะกว้าง
ใครอะ Shop
มีหลายๆร้านอยู่ด้วยกัน
Shop ร้าน
shop ร้าน
School เอ้ยไม่ใช่ Classroom class ห้องเรียน
zoo ฮะ เออพี่ภูเก่งมากออกเสียงงั้นเหรอลูก
Room ห้อง
อยากให้ออกเสียงค่ะพี่ภู
House เอาออกของไอเบม House Home บ้าน
ทั้งสองคำนี้ก็คือบ้านนะคะ แต่บ้านเป็นหลังนี่คือ house นะคะ
School โร งเรียน ผู้เหลือสุดท้าย
สุดท้ายคืออะไรครับ
Toilet ที่จอดรถ
ฮะ
ที่จอดรถอันสุดท้าย Toilet Toilet ส้วม Toilet
ต่อไปอะไรคะ
Playground Playground สนามเด็กเล่น
แล้วต่อไปด้วยอะไร
แบงค์ ธนาคาร
ต่อไปค่ะ
Bus stop ที่จอดรถประจำทาง
เกมนี้คือเกมโดมิโนเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับสถานที่
สถานที่ค่ะ เยอะหรือน้อยสถานที่คะเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลย เราเรียนไปแล้ว ทีนี้เราก็มาต่อยอดด้วยการเล่นเกม เพื่อให้มันจำสมองจะได้จำยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราผ่านเกมนี่เกมก็คือมันทำให้เราได้แก้ปัญหาได้คิดเข้าใจไหมคะลงมือ <coughs> แจกกันเลยค่ะ ดึงไปจัดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา จัดริมโต๊ะเลยค่ะ จัดริมโต๊ะเลย อย่าขว้างแรงค่ะ เดี๋ยวหล่น เห็นไหมคะ มันเรียนรู้ได้ทุกอย่างนะคะ การเล่นเกม นะความมีสมาธิ การทำอะไรต้องรู้จักคิดว่าเหมาะไหมทำอย่างนี้ เป็นการแก้ปัญหา ถ้าเรากินเนื้อที่โต๊ะมาเยอะๆ มันจะไหวไหม หรือจะเอาไปไว้ที่ริม
เอา
ริมเยอะๆ
เอ็มก็ไม่มีที่วาง
เพื่อให้เนื้อที่มันกว้างขึ้นตรงกลางโต๊ะ
แล้วกูจะบีปะ
เร็วๆค่ะ
นู่นไปนู่นก็ยังได้
ถ้าเราใช้ชั้นหนึ่ง
มันหยิบไม่ถึงเขาจะไม่เขียนสั้น
FM ค่ะถ้าเราเรียงให้เต็มโต๊ะริมโต๊ะ
คะ
แล้วมันก็จะไม่กินข้างในนะคะ FM เต็มแล้วยังคะ ชั้นแรก อ๋อ หนูจะเอา โอเคค่ะ
เอาไว้แค่นี้พอค่ะ
อ๋อเพราะหนูจะเริ่มตรงไหนคะ หนูจะเริ่มตรงไหนลูกโอเคค่ะ
ตรงนี้
เข้าใจแล้ว อ้าว ใครได้ลูกศร
ของครูเนี่ยรู้สึกว่าต้องเอาแถวสองนั่นแหละดู
เริ่มได้เลยค่ะ
Place สถานที่
พูดดังๆสถานที่อยู่กับภูภูว่าอย่างนั้นค่ะสถานที่อยู่กับภูครับ
สถานที่อยู่กับภูครับ
ตอบ
Park อยู่กับใครคะคุณภู
ต้องแปลให้ได้นะคะ
อยู่กับหนู
Park
สวนสาธารณะ
Park โอเคค่ะ Park สวนสาธารณะ
Downstairs ชั้นล่า ง
Stairs BS ด้วยนะคะ
Stairs ชั้นล่างอยู่กับหนูค่ะ
ดูนะคะอ่านเองนะลูก หัดอ่านเอง
Bedroom อยู่กับผู้ค่ะ
แน่ bedroom ปูพูด
Bedroom ห้องนอนอยู่กับใครอยู่กับผู้ครับ
ให้อ่านเองนะคะต่อไปไม่อ่านให้นะลูก ฝึกอ่าน ถ้าอยู่กับตนเองอ่านได้เลยนะคะ
Upstairs
เนี่ย upstairs อยู่กับ FM ไหม
ชั้นบน
อาทิ
Cinema
อยู่กับเราไหมคะ
Cinema
ถ้าไม่คือคุณครูยังไม่อยากให้อ่านลูกให้คนอื่นอ่านบ้างนะคะ
Cinema โรงหนังต่อไปผู้อ่าน
ถ้าไม่ได้อยู่กับเรานะคะต้องให้เพื่อนอ่านด้วยนะคะ
แต่อันนี้
มองไกลๆหัดมองไกลๆค่ะ
Airport
เก่งมากครับอยาก
สนามบิน
คุณยายอยากให้ภูเป็นคน
สนามบิน
ออกเสียงด้วยค่ะ
Police Station อยู่กับหนู
อะไรล่ะคะ
เอา อะไร
มีไหม police station
ไอเป็นของครูมีเชือกล่องหนพันกันด้วยแหละ
เอาเร็วๆค่ะ
Sweet shop
ไหน police station แปลว่าอะไรคะ
สถานีตำรวจ
โอ้ยพูดช้าจังเลยค่ะ
สถานีตำรวจ
ค่ะเร็วๆนะ คะ
Sweet shop
เราอยู่ป.1 แล้วลูกเราจะ
Sweet shop
พูด
ร้านของหวาน
เหมือนกับเด็กอนุบาลไม่ได้แล้วลูกต้องพูดเร็วๆพี่ภูพี่ภูได้ดูไหมครับพี่ภู
โอ้ Food shop ผู้ดูของครูตั้งนานแล้วไม่มี
อ้าวถ้าไม่มีแล้วไปอยู่กับใครคะ
ร้านอาหาร River แม่น้ำ
ไม่ต้องอ่านให้นะคะ ให้เขาหัดเองคิดเอง
Health Center ศูนย์อนามัย
Health Health พูดสิ
Health Center
Health Center
Health Center
ศูนย์อนามัย
ศูนย์อนามัยสู่สวนสัตว์
พี่ปูอ่านมั่งสิลูก
คลินิก
เนี่ย
คลินิก ไม่ได้อยู่กับหนู
ก็ไม่ได้อยู่
กับคอรออู
ไม่มี
คลออีคลีนออีกอนิก
โอ้นี่
นออีคอนิก ต่อไป
ฮอส
ลบ hospital
Hospital ถูกต้องครับ พี่ปูฝึกอ่านดีมากครับ Hospital คืออะไรนะ
แต่ว่าโรงพยาบาล
เอาอย่าเพิ่งไปบอกพี่ภูสิคะ ต้องให้พี่ภูแก้ปัญหาเอง
ค่ะ Temple
ไม่ต้องบอกนะคะ ไม่งั้นเราจะแปลไม่ได้เลยค่ะ
Thank you วัด
คืออะไรครับ วัดพี่ภูต้องพูดด้วย
มาร์เก็ต
Market มีตัวทีด้วยลูก
ตลาด
ไม่ใช่ Market ดอเด็กนะคะ
Market
Market
ตลาด
ต่อไปค่ะ
Shop ร้าน
ให้อ่านเองให้พี่ภูอ่านหน่อย
Class
คลาสรูม
Classroom
ห้องเรียน รูม
ห้อง Home house house home บ้าน
House
Home บ้าน ต่อไปผู้อ่าน
สคูล
School
โรงเรียน
School
โรงเรียน
ห้ามบอกกันลูก แก้ปัญหาเอง
Toilet
ทอย
Toilet
เล็ตส้วม
หมดแล้วยัง
ยังเดี๋ยว
Break
Play
Playground สนามเด็กเล่นเอเมีอันสุดท้ายด้วย
ถามเด็กเล่น อ๋อคงมีอันธนาคาร
Bank
ธนาคาร
ธนาคา ร
ต่อไปบัสสต็อป
Bus stop ที
ที่จ่อดรถประจำค่ะ
จอดรถประจำทา ง
รอบนี้ให้ภูเล่นคนเดียวนะครับ ช่วยภู เรียงเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้หาได้สะดวก ชิดกันเข้าค่ะ อ่ะพอแล้วให้ภูจัดการเองลูก สองแถวก็พอ พี่ภูเล่นเองนะคะ ออกเสียงด้วยทุกคำนะคะ คุณครูอยากจะเช็ค นะคะ ว่าน้องภูจำได้กี่คำ เราเริ่มได้แล้วครับ
Place Place
<laughs> มีคือไหมคะ place C E ก็คือเสียงของ S นะคะ place พูดใหม่สิพี่ภู place
Place
เก่งมากครับ เอาดูเร็วๆ อย่ามาชี้มันเสียเวลาลูก ดูกวาด
สถานที่
ถูกต้องครับ ได้1คะแนน
Park
ต่อไปละคะ
Park
park
เห็นแล้ว
ไม่ต้องบอกนะ
เห็นแล้วแต่ไม่บอก อยู่ข้างมือพูดด้วยไม่เต็ม
เอาเดี๋ยว ให้เขาใส่มาเลย ผิดถูกเดี๋ยวเราตรวจเอง
สวนสาธารณะ
ถูกต้องได้2คะแนนแล้วค่ะ
เบา
ดาว
เต ล
ดอเด็กค่ะดี
ดาว แต่
downstairs
เตล ดาวเตล
stair ไม่มีค่ะ stairs แล้วก็มี
แต่
s ด้วยนะคะ stairs
ผู้กำลังเช็คหาอยู่ว่ามันอยู่ที่ไหน
ให้หาเอง
ต่อไป
เอาเดี๋ยว
เบดรูม
ไม่รู้ว่า downstairs
ดาสแตร์
คืออะไรคะ
ชั้นล่าง
ครับ ถูกต้องครับ
เบดรูม
ช่วยเรียงนะคะ คนไหนที่ไม่ได้เล่นก็ช่วยเรียง
ห้องนอน
เก่งครับ
Up แต่ up ไม่ใช่
Upstairs
upstairs
ไม่ต้องพูดนะคะ ให้ภูแก้ปัญหาเองนะครับ
ชี้ชี้ชี้หาตรงไหนชี้ชี้ชี้หาเลย
แปลว่าอะไรลูก
ชั้นบน
ถูกต้องครับ
Cinema
ตามด้วย cinema
นี่ อู้เห็นแล้วด้วย
ไม่ต้องบอกค่ะ
แต่ไม่บอก
ไม่ต้องหันไปให้ดูให้เขาเห็น
โรงหนัง Airport
คืออะไรครับ ไม่ต้องพูดนะคะ คุณ FM จ๋า
สนามบิน
เก่งมากค่ะ
Police
Police CE ลงท้ายพี่ภู
Station
CE ลงท้ายคือเสียง S ค่ะ Police
Police
Station
Station
คืออะไรครับ มองเห็นอยู่ไม่ต้องขึ้นโต๊ะสูงค่ะ มองเห็นอยู่นะคะ
สถานีตำรวจ
แวะ หักขึ้น
Sweet shop
เก่งมากครับ
ร้านอะไร เดี๋ยวผม
ไม่ต้องบอกค่ะ
ร้านของหวาน
ถูกต้องค่ะ
Food shop ร้านอาหาร
เก่งมาก
River ที่มันเล่น
คืออะไรคะ river
แม่น้ำ
เก่งมากครับ
สีนี้
อะไรนะ
ไม่
E ไม่ออกเสียง
L
Health
L
C เป็นซอโซ่เซนอเซน
เซน เซนเตอร์
center ถูกมาก เออถูกต้องค่ะ <laughs> ถูกมาก ดีใจหลายถูกมากเลยยายก็
ศูนย์อนามัย
เก่งมากครับ ศูนย์อนามัยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะสา
สา
สาธารณสุข
เก่งมากค่ะ เอาเร็ว
ซู
สู้อะไรลูก
เดี๋ยว สวนสัตว์
เก่ง
คลินิก คลินิก ฮอสพิ
Hop ไม่ใช่
โท
hop ค่ะ
Hospital
ฮอสอ horse
Hospital
pital มันมีสามพยางค์แล้ว horse HOS ก็ horse นะคะ ออกเสียงมันจะเป็นคำเล็กๆอยู่ในคำใหญ่ๆนะคะ มีสามเขาเรียกว่าพยางค์ ก็คือพยางค์คือออกเสียงได้สามครั้งอยู่ในนั้น เพราะนั้นครั้งที่หนึ่งคือ horse ก็คือ HOS เพราะนั้นยังออกเสียง horse อยู่นะคะ ไม่ใช่ hop hospital ต่อไปครับคำว่าอะไรพี่ภู
Hospital
ออกเสียงใหม่ค่ะ horse
Hospital
ถูกต้องครับ
โรงพยาบาล
ใช่เลย ถูกไหม หันคืนได้แล้วค่ะ มันจะตกโต๊ะค่ะ มันจะร่วง
Temple
เก่งค่ะ เห็นไหมพี่ภูไม่ใช่ไม่เก่งนะลูก เพียงแต่พี่ภู ไม่ชอบพูดนะคะ แต่ถ้าให้เวลาพี่ภูทำเองช้าๆ
วัด
พี่ภูก็จะทำได้
วัด
คือพี่ภูเป็นคนไม่เร็วเท่านั้นเองค่ะ
คัด มาร์
อะไรคะ
มาร์เก็ต
Mart กับ Market
เก็ต
Mart ก็คือเป็นอาจจะเป็นร้านไม่ใหญ่นะคะ เป็นร้านร้านหรือเป็นเท่ากับซูเปอร์
ตลาด
แต่ว่า Market นี่มีตลาดอยู่ในนั้นเยอะๆ
ถูก
มีร้านหลายๆ ร้านอยู่ในตลาดนะคะ เหมือนตลาดเย็นเรา
Shop Shop Shop
Shop คืออะไร มี
ไปตรวจดีกว่าถูกถูกอันนี้ถูก
หลายๆ shop นะคะ
Shop ไปตรวจต่อ
shop ให้ภูคิดเองค่ะ
ร้าน
ถูกต้องค่ะ ต่อไปอะไรครับพี่ภู
Classroom
Class ออกเสียง S ก่อนลูก
Classroom ห้องเรียน
เอาใหม่ค่ะพี่ภู class room
Classroom ห้องเรียน
จะ อย่าลืมออกเสียง S นะครับ
Room ห้อง
เก่งมากครับ
House
นี่ house ลงท้ายด้วย se ก็คือเสียง
House
s นั่นเองลูก
House
house
Home
Home นี้เป็นบ้านเหมือนครอบครัวนะเป็นไม่ใช่หลังนะคะ
บ้าน
จะบอกว่า my home อย่างนี้คือเป็นเหมือนกับครอบครัวมากกว่า แต่ถ้า house นี่คือบ้านอย่างนี้ บ้านคุณยายนี่เรียกว่า a house เข้าใจไหมคะ ถ้า home เราอาจจะสมมติว่าเรามีภาพเพื่อนในครอบครัวมีไม่ใช่เพื่อน สมาชิกในครอบครัวหลาย ๆ คนเราก็บอกว่า this is my home ก็ได้ หรือเป็นครอบครัวของฉันประมาณนั้น
Family
เออ ประมาณนั้นลูก แต่ถ้า house นี่จะออกมาเป็นหลังๆเลยนี่เขาเรียกว่า house ต่อเลยครับ จบแล้วยัง
เอา
ต่อด้วยอะไรครับ
บ้าน
ไม่ต่อด้วยอะไรครับ
School School
School school
School
cs เป็นคอควาย แต่ว่าคำนี้ออกเสียงไปเหมือนกอไก่นะ school
School โรงเรียน
เอาต่อไปอะไรเอ่ย
Toilet
เก่งมาก เด็กก็จะเรียนรู้
Toilet แปลว่าอะไร
สระนะคะ การเล่นเกมทำให้รู้สระเยอะขึ้น
ไม่ได้ toilet แปลว่าอะไรบอก ครู toilet แปลว่าอะไรตอบดังๆ
Toilet คือเราไปนอนใน toilet ได้ไหม
ไม่ได้มันคือส้วม
<laughs> อย่าเพิ่งพูดสิ ให้พี่ภูคิดหน่อยเอาต่อไปแล้วครับ
Playground
Playground ground
สนามเด็กเล่น
เก่งมากครับ
Bank Bank ธนาคาร
รู้จักออกเสียง Final Sound K ด้วย Bank
ธนาคาร Bus
Bus
Stop
Bus stop
ที่จอดรถ
เก่งมากพี่ปู ได้คะแนนเต็มเลยถูกทุกคำเลยครับยิ้มหน่อย
10 เต็ม 10 100เต็ม 100
พี่ปูยิ้มหน่อยรูปหล่อทำได้ยิ้มหน่อยมองคุณยายหน่อยครับอ๋อทำไมไม่มอง
ดัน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 
พี่ปูดิโอ้ยขี้อายจังเลยเอาปิดแล้วพี่ปูหันมาค่ะ